อากาศฮ้อนครับ อากาศฮ้อนเพื่อนๆอากาศฮ้อนครับ แดดฮ้อนครับ โอ้แดดฮ้อน ฮ้อนแฮง โอ้ ฮ้อนบ่ครับทั้งหมดฮ้อนบ่ ฮ้อนหลายครับ ฮ้อนจนหน้าผากเถิก ฮ้อนแฮงครับ ว่าสิโทรถามว่าทั้งพุ่นเพิ่นฮ้อนบ่ทั้งเทิงพุ่น เอ้ยฮ้อนบ่ครับทั้งพี่ฮ้อนบ่ ฮ้อนหลายสิเป็นลม โอ้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนออกแดดบ่ได้ครับ ฮ้อนจนปวดหัวทั้งพุ่นฮ้อนบ่ฝนตกบ่ครับเพื่อนๆ โอ้ฮ้อนหลาย ฮ้อนแฮงครับต้องเข้าห่ม โอ้ย ฮ้อนครับฮ้อน อ่า ฮ้อน ฮ้อนหลาย พอเฮ็ดหยัง ฮ้อนครับ <laughs> ใจผู้เฒ่าอากาศฮ้อน ฮ้อนหลายเข้าห่มก่อน ตากแดดบ่ได้ทั้งพุ่นฮ้อนบ่ครับทั้งพุ่น ว่าสิถ่ายบ่มีแนว <laughs> ว่าสิไปถ่ายคลิปถ่ายบ่ได้ครับแดดแดดครับ อยู่นี่ประมาณสี่สิบองศาแดดแฮงว่าสิย่างไปถ่ายคลิปถ่ายบ่ได้เพื่อนๆ ตาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์มืดครับ <laughs> ซับสไครต์แล้วก็โปรดติดตามนะแดดเบิ่งครับแดด ว่าสิมาถ่ายคลิปกลางเนินทำบ่ บ่ได้ถ่ายเด้อครับ ว่าสิมาถ่ายคลิปแดดฮ้อนคักครับทั้งพุ่นฮ้อนบ่ฝนตกบ่ทั้งพุ่นอยู่นี่ ครับเหงื่อเกล็ดเสือเหงื่อ เหงื่อไหลไข้ย่อย โอ้ กดติดตามเลยนะครับฝากแชร์นำแน่ ว่าสิมาถ่ายคลิปถ่ายเบิ่งครับฮ้อนครับ เบิ่ง ฮ้อนจนกุ๊กไม้เหี่ยวฝนก็บ่ตก ฮ้อนครับฮ้อน โอ้ ฮ้อนแฮง เดี๋ยวเบิ่งก่อนทางเทิงเพิ่นบ่ฮ้อนบ่เนาะเพิ่นคือแดดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เอ้ย ไปแล้วครับฝากกดติดตามด้วยนะ